สาม เมนูอาหารเช้าทำร้ายไตที่เราคาดไม่ถึง หนึ่ง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ถือเป็นมื้อเช้าสุดโปรดของใครหลายคน ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อุดมไปด้วยไขมันและซอสปรุงรสต่างๆ หากกินทุกวันอาจต้องประสบกับโรคไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูงได้ สอง ข้าวเหนียวไก่ทอด ใครที่ชอบทานข้าวเหนียวไก่ทอดในทุกๆเช้า เมนูนี้จะทำให้เราได้รับไขมันที่เยอะเกินไป ในส่วนของข้าวเหนียว ใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ อยากให้หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะมีน้ำตาลที่ค่อนข้างสูง สาม ปาท่องโก๋ เมนูนี้จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและโซเดียม ใครที่ชอบกินปาท่องโก๋ในทุกๆเช้า จะทำให้เราเกิดภาวะความดันโลหิตสูง และทำให้เราได้รับเกลือที่เกินมากกว่าปกติได้ ถ้าหากใครไม่อยากไตเสื่อม ก็ต้องลดหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ แต่ถ้าหากใครที่ไตเสื่อมอยู่แล้ว ต้องงดเมนูนี้โดยเด็ดขาดเลย เพื่อที่ไตเราจะได้ไม่แย่ลงเร็วขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้กดบันทึกไว้ดูย้อนหลังได้นะคะ